เป็นไงเรียบร้อยครับผม นั่นแหละระวังมันให้ดีระวังมันเหลี่ยมค่ะมันเหลี่ยมแล้วค่อยอันนี้ทีหลัง
นี่ก็ใครความเคารพมา
ครับความเคารพอะไร
เยอะแยะ เนี่ยคือเราแบบรัก
ตัวนี้มาครับผม
บอกเลยว่า
มันกระโดดมายิง <laughs> แปลงร่างเป็นผู้ไม้อยู่ ดีดีดี ตบมือตบมือไว้อะไร <laughs>
ทางมาเพื่อนอ่ะ
เอาเน็ตดีๆนะให้มันเน็ตดีๆนะ เน็ตปิงแล้วเรียบร้อยนะแพ้เขานะ นี่ครับมือขวาผมครับเป็นไงครับโหดไหมครับจัดไป2หัวแล้วครับ มือขวาของ Galaxy FF อะไรครับยังไม่ได้สักหัวเลยครับผม ระวังเขายิงนะคาเบน มันไม่กล้าออกมา อะไรทำอะไรอยู่ เดี๋ยวดูมันก่อนมันทำอะไรอยู่ เผื่อมันติดธุระอะไรบางอย่าง <laughs>
อ่ะมันกลายเป็นบอส
เอามันกลายเป็นบอส เอาไม่กล้าสู้เหรอครับโอ้โห ต่อยเข้าไปจัดการมันสิ เอามันกลายเป็นบอทอะไรเนี่ยโอ้โห มือขวาอุตส่าห์จะได้1-1ทั้งที1-1กับบอทอีกละ จัดไปครับ มามันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว ว้าวโอ้ยเราเสียว หวาดเสียวแทน เอา พี่ว่าไม่ใช่แล้วว่ะพี่ว่ามันเปลี่ยนเคียง พี่ว่ามันต้องเปลี่ยนเคียง
คิดว่า
อยู่ข้างหลัง พี่ว่ามันต้องเอาไอ้นั่นมานะ ไอ้ Galaxy FF น่ะมันต้องเปลี่ยนเอาไอ้ Galaxy FF มาแน่นอนระวัง ตึงขึ้นมันเปลี่ยนคนยิงละ
ดูยัง
พี่ว่าเนี่ย มันไม่อยากให้มือขวามันเสียชื่อเสียงน่ะเราดูเอาหัวหน้ามันว่าไงครับเอาหัวหน้าเอา ระวังระวัง ยืนไอ้สเต็ปแบบนั้นพี่รู้เลยพี่หนึ่งหนึ่งกับมันมา3 รอบแล้วพี่รู้ดี วอร์มมือมาดีไหมเนี่ย มันอยู่นั่นมันอยู่นั่น ไม่ใช่ฝั่งนู้นฝั่งขวานู่น พี่ว่านั่นนี่พี่ว่ามันเปลี่ยนมือมาแน่นอน อ่ะต่อยกับมันสิอ่ะ ไปไปมันจะต่อยเราไปไปต่อยกับมันไปอ่ะ
หมาล่ะ
แล้วทำไมไม่งัดหัวได้ดี
ไอ้บอกมันกลางไม่
ลูกน้องมันสู้ไม่ได้ต้องสู้กับหัวหน้าอยู่เนี่ยสู้กับหัวหน้ามันอยู่เนี่ยเข้าใจไหมนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปทำอย่างนั้น พุ่มไม้ โอ้โหเปลี่ยนมือ นั่นไง ให้พี่เล่นแทนดีกว่าไหม
ไม่ใช่ละ
ไอ้นี่มันเปลี่ยนมือให้มันไม่อยากไอ้
รอมัน
นี่รู้เลยเนี่ยสเต็ปแบบนี้รู้เลยมันไม่ใช่ลูกน้องมันละ มันลูกพี่มันนี่แหละไอ้ที่ว่าหนึ่งหนึ่งก็พี่แพ้ไป เมื่อวันที่แล้วนะ วันอังคารใช่ไหมวะ
อ่า
นั่นแหละ หรือว่าวันพุธ
พูด
มันหนึ่งหนึ่งกับพี่ไปวันนั่นแหละ สวย
เดียวพอ
เอากด2 เม็ดครับ กด2 เม็ดครับคุณผู้ชม ไปออกไปก่อนออกไปก่อนไปแยกกันระวังมันเหลี่ยมระวังมันเหลี่ยมนั่นไง บอกว่าระวังมันเหลี่ยมให้ออกไป มันปิดไอวอลไว้ที่นี่ก็ไม่รีใช่ไหมมันไม่รีไอวอลให้
อืม
แล้วที่นี่ก็มีการดักยิงแล้วพร้อมนะตะกี้นี่ เออ ให้รู้ไปซะ
น่าบอก
อะไรมีการทักมาดูเล่นดูเล่นอะไรครับ
ว่า
เล่นอะไรครับเจ้าของเหลี่ยมก่อนนะครับมามั่วนะครับ ไม่รีไอวอลซะพร้อมนะ โอ้โหหมวกหายเลย ทักมาดูเล่นอะไรครับของเหลี่ยมก่อนนะครับ เออ
กรอบ
โหนี่ครับเป็นไงมือขวาผมขนาด Galaxy FF ยังสู้ไม่ได้อะครับโอ้โห ไอสองตาที่แล้วมันเป็น ของ Galaxy F อยู่นะครับลูกน้องของ Galaxy FF อยู่ ครั้งหนึ่งเปลี่ยนมือหัวหน้ามาครับ
แล้ว
ไอ้ไม่ต้องเหลี่ยมสิ บุกไปดีๆเลย ระวังมันเหลี่ยมด้วย อ้าว อ้าว
เห็นอ่ะ
อ่ะ <laughs> กด2เม็ดเต็มที่ เหลี่ยมก่อนนะครับก็ดูเอาอะครับเหลี่ยมก่อนนะครับ มันเห็น MP40 แล้วมั้ง แปลงร่าง โอ้เสียวหวัดเสียวแทน กลัวมือขวาผมแพ้
ไม่ใช่ภาษาอ่ะ
<laughs> มันต้องมีโอกาสให้มันผ่าน
ไป
เมื่อเช้านี่เหลี่ยมใส่พี่เยอะกว่านี้
อุ้ย เดี๋ยว
มันยิงได้มันยิงได้
อะไร ตีแดง เนี่ย อะไร
มันยิงได้มันยิงได้ระวังยังวะ
อืม เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอ้อมมาฟังนุ่นละ ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ <laughs> เก่งมากเลย เก่งมากครับ